อง ไม่ได้อยากจะปล่อยเช่าอย่างเดียวแต่อยากจะขายห้องด้วย
อ๋อหมายความว่าห้องที่เราเช่าอยู่เนี่ยเขาอยากจะเขาปล่อยขายไปด้วยในขณะเดียวกัน
อ่า ใช่ อ่า มันเลยเกิดเหตุการณ์ที่ว่าระหว่างที่เราอยู่เนี่ยอาจจะต้องมีคนข้างนอกขอเข้ามาเยี่ยมชมห้อง
อ๋อ ครับ
เออแล้วเจ้าของห้องก็จะติดต่อเรามาเนาะเออเดี๋ยววันนี้จะมีคนเข้ามานะอยากจะมาดูห้องเพราะว่าเขาสนใจจะซื้อห้อง
อา ครับเคยเห็นเคสนี้บ่อย
เออเราในฐานะคนเช่าเนี่ย ทำยังไงดีถ้าไม่สะดวกเราปฏิเสธได้ไหมนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จากที่พี่ไปหาข้อมูลมานะครับตามกฎหมายเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราได้ทำสัญญาเช่าและชำระค่าเช่าแล้วเจ้าของห้องไม่มีสิทธิ์เข้ามาโดยพลการโดยที่เราไม่อนุญาตเออซึ่งในกรณีนี้ก็คือว่าเรามีสิทธิ์จะปฏิเสธได้นะครับถ้าเราไม่พร้อมให้เขาเข้ามา
ครับ อืม อา ครับ อ่าไม่สะดวก
เออคือสมมุติเขาอยากจะเข้ามาวันเสาร์นี้เสาร์นี้เราแบบอยากจะพักผ่อนอยู่ในห้องเนี้ยเรามีสิทธิ์ที่จะบอกได้นะเพราะว่าเราอยู่ในฐานะของผู้เช่าแล้วนะครับ
อาครับ
แต่ยังไงทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีการพูดคุยเจรจากัน
อืม
ในฐานะผู้เช่าเนี่ยพี่มองว่าเราต้องตั้งเงื่อนไขให้ชัดเจนกับเจ้าของห้องเลยว่าเราสะดวกยังไงบ้างอันนี้ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะ
ครับ ครับ
ต้องให้เขาแจ้งเราล่วงหน้าอย่างน้อยห้าวัน
อา
เออก่อนที่จะมีคนเข้ามาดูห้องเราเออจะได้เตรียมตัวถูกนะแล้วก็อาจจะแบบมีความถี่ก็ได้อย่างเช่นความถี่ขอเดือนละไม่เกินครั้งหนึ่ง
จะได้เตรียมตัวถูก อืม
หรือสองครั้งอันนี้ก็แล้วแต่ความสบายใจ
ครับ
นะครับหรือว่าขอเข้ามาเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์เท่านั้นวันธรรมดาไม่สะดวกนะอันนี้ก็ต้องแจ้งเขา
อืม ครับผม
หรือว่าตัวผู้เช่าเองเนี่ยขออยู่ด้วยตอนที่มีคนเข้ามาดูห้องเราจะได้แบบเออปกป้องทรัพย์สินของเราได้เออไม่รู้อะไรหายเราก็จะได้แบบดูแลได้
อืม อาเพราะว่าทรัพย์สินของเราอยู่ในนั้นแล้ว ครับผม
นะครับ